ตามระเบียบขายดีเหมือนเดิม เป็นเคสตั้งให้เรียกโกตอห้าล้านห้าครั้งห้าล้าน
ที่เราไล่มา
<laughs> มีที่เดียวในโลกครับ ไล่มาตั้งแต่เสนาแล้วก็ย้ายออกมาอยู่ถนนใหญ่เส้นที่จะไปสุพรรณสาเหตุเดียวกันแล้วก็เลยขับรถมาหาเพื่อนที่บางกะสั้นปังตั้งแต่วันแรก สัญญาหนึ่งปีแต่เขาให้เราขายแค่สามเดือนเพราะเราปังตั้งแต่วันแรกแล้วก็มาเนี่ยแหละที่ปั๊มแล้วสุดท้ายนี่ร้านที่ห้านี่ครับอยู่หน้าศูนย์ศิลปาชีพเกาะเกิดชื่อโกตอห้าล้านคงไม่ไปไหนแล้ว ก็จะมีเนื้อมีหมูมีเนื้อสดเนื้อเปื่อยเอ็นแก้วสะใบายนางขอบกระด้งตับแล้วก็ไส้อ่อนอันนี้รวมถ้าสั่งรวมนี่คือคนที่จะนิยมจะสั่งถ้าสาบผมจะเลิกขายตลอดชีวิตเพราะว่าวิธีการทำมันจะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านคือทำยังไงก็ได้ไม่ให้มันมีกลิ่นกลิ่นเนื้อก็ไม่มีกลิ่นเครื่องเทศก็ไม่มีกลิ่นหอมๆของเนื้อที่ถูกต้มแล้วก็เครื่องยาจีนเพราะเราใช้หลายตัวใช้สิบสี่ตัวขนาดชิ้นใหญ่แล้วก็คุณภาพเราใช้เกรดพรีเมียมเราใช้เนื้อดีแต่ถ้าคนทานเนื้อเนี่ยสายเนื้อเขาจะรู้ว่าเฮ้ยร้านนี้แม่งใช้ได้เว้ย <laughs> มันใช้วัตถุดิบที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา โกตอห้าล้าน โกแปลว่าพี่ชายภาษาแต้จิ๋วตอคือชื่อผมก็เลยเป็นโกตอไอ้ส่วนห้าล้านก็คือไม่ใช่รวยนะย้ายมาแล้วห้าล้าน <laughs> คงไม่มีโกตอหกล้านแล้วจบแค่ตรงนี้ ทางเนี้ยเขาชวนเรามานานแล้วแต่เพียงแต่เรายังไม่มีโอกาสพอเรามีโอกาสเราก็เลยมาก็ จะเป็นลูกค้า ประจำลูกค้าเก่า
ก็ตามมา
ก็ตามตามมาหมดครับแล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือ คนที่เคยวิ่งเข้ากรุงเทพ เพราะเมื่อก่อนเราอยู่ฝั่งนู้นขาเข้าอยุธยาคนก็คนในอยุธยาหรือสุพรรณแถวอ่างทองสิงห์บุรีอะไรก็จะได้ทาน แต่คนที่จะเข้ากรุงเทพมาตอนเช้าๆก็จะไม่ได้ทานเพราะเขาไม่รู้จัก
มาอยู่ฝั่งนู้น
อ่าพอเรามาอยู่นี่ปั๊บเขารู้จักเรา
ก็ได้กลุ่มนี้เลย
เราก็ได้อันนี้มาอีกหนึ่งได้ลูกค้าเพิ่มมาอีกหนึ่ง
ขายดีขึ้น
ขายดีขายดีขายดีแล้วก็ก็ได้กำลังใจจากพี่ๆน้องๆชาวอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีกรุงเทพจังหวัดนนท์เยอะมากสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงคราม มาหมดเลยครับเขามาที่ไม่ได้มาเที่ยวแล้วเขามากินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กลับผมคิดในใจ เขาเต็มร้อยหรือเปล่าเนาะ <laughs> ก็เกรงใจก็เลยต้องแถมเข้าไปแถมมันนู้นมั่งอันนี้มั่งเนาะน้ำใจคือทำอะไรก็ได้ที่เราไม่ขาดทุนเยอะแล้วก็เราก็ไม่จนไม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคแบ่งๆกันกินชั่วโมงนี้ ถ้าถ้าถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวธรรมดาเจ็ดสิบบาทพิเศษแปดสิบเกาเหลาแปดสิบพิเศษหนึ่งร้อยแล้วก็ลวกจิ้มหนึ่งร้อยบาท หม้อไฟเริ่มต้นที่สองร้อยห้าสิบแต่ของเรามาตรฐานเพราะเราใช้วิธีการชั่งน้ำหนักอ่าเราจะไม่ไม่ไม่เอาเปรียบลูกค้าแล้วก็ลูกค้าก็ไม่เอาเปรียบเรา เอาจริงๆดูได้เลยคือเพื่อความสามัคคีของคนที่มาทานไม่ใช่เดี๋ยวเฮ้ยทำไมของชามึง ได้น้อยของของฉันได้เยอะอะไรเงี้ยเฮ้ยเจ้าของร้านเขามีอะไรกับมึงเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> อ๋อยุติธรรมแน่นอนครับกะเพราก็ถ้าถ้าเป็นราดข้าวไม่มีไข่ดาวก็แปดสิบบาทถ้ามีไข่ดาวก็เพิ่มอีกสิบบาทถ้าเป็นกับข้าวก็เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบถ้าเป็นผู้ชายแล้วก็เช้าๆแนะนำเป็นเกาเหลาเนื้อรวม ข้าวเปล่าหนึ่งถ้วยน้ำแข็งเปล่าหนึ่งที่หนึ่งร้อยบาทพอดีครับ ชุดนี้อิ่มไปยันบ่ายสองโมง ถ้าเป็นข้าวก็เป็นกะเพราถ้ามาสี่ท่านหรือสามท่านแนะนำเป็นกับข้าว กะเพราเนื้อเปื่อยหนึ่งที่แล้วก็เกาเหลาเนื้อรวมหนึ่งที่แล้วข้าวเปล่าสองสามที่สี่ที่แล้วแต่ได้ครับเท่ากับตกคนละไม่ถึงเจ็ดสิบบาทแต่ว่าอิ่มยันบ่ายสอง <laughs> ก็ถ้าผ่านมาบางปะอินนะมีโอกาสก็แวะมาโกตอห้าล้านอยู่หน้าศูนย์ศิลปาชีพเกาะเกิดฝั่งหน้าโรงโขนเลยครับเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายันห้าโมงเย็นแต่ส่วนมากจะไม่ถึงห้าโมงหรอกครับคงคงคงไม่มีโกตอหกล้านแล้ว จบแค่ตรงนี้